ความสำเร็จมาตลอดไหม
เอาพี่น้อง เข้าแทบทุกงวด
ติดตามไว้ติดตามไว้
ทำไว้
แทบทุกมื้อ
เลขวิ่งยังไม่หลุดนะไม
สำหรับเลขวิ่งเข้าสู่งวดเนาะพี่น้องเด้อ
เอาสู้รอบเลย
รอบ
บ่หลุดจักเที่ยเลขวิ่งนะ
เอาสู้
มื้อหนึ่งมี3รอบเนาะ
เออนะ
เข้าตลอด
เลขวิ่งเนี่ยน่า
จับคู่
หรือว่าเดี๋ยวเลขจับคู่แตกแตกตรง
ครับผม
แตกเจาะแตก ปกติเนาะอันนึงเนาะบ่แม่นแตกพิเศษเนาะ
ครับผม
พิเศษก็ VIP บ่เคยแตกมันเงินหลายขนาดเลยทุกเที่ยบ่แตกนำหมู่ บัดปกติแตกซ้อนเอาซ้อนเอาบัดนี้บัดเขาแตกผันมันบ่แตกเนาะ
อืม
แต่อยากว่ามันสลับกันมาจังได๋ซั่นเด้เบิ่งเนาะ จับคู่07 07นับมันก่อน1 2 3 4 5 0 7 0 7 0 7 5 2
อืม
5 2 6 7
6 7
6 7 เลขมันมานำสูตรมันออกกลับไปกลับมาอยู่นี่เลขกันมื้อนี้มันวนกันอยู่บ่ไปไสปานใดเด้
ครับผม อืม
มันสิโคเลกันอยู่ตามนี้6 7 5 5 5 6
5 6
5 6แล้วก็5 6 6 5 6 5 6เขียนลงพอเขียนได้อยู่เว้ย6 9
6 9
บัดนี้ เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง อันนี้เขาเอื้นพิเศษเนาะ
ครับผม
รอบพิเศษวิ่ง วิ่ง 5
อืม
ร่อง8วิ่ง5ร่อง8พิเศษ
วิ่ง5นะคะเด่นเด่น5
พิเศษ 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 <coughs> มีเท่านี้ละพิเศษ แล้วก็โต
วันนี้กระชับเข้ามาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าหางเหมือนกัน
หางมันจับออกไปนอกอีกบ่ได้ล่ะ
น้องชาโทรมาเอาเบอร์โทร
เรื่องเทียมมันก็ไปหลายตัว
ชาก็ยุ่ง
เห็นผู้สาวประเภท
เด่นเด่น
เอ้ยไว้โทรหา
สุดหนึ่งเขาบ่บอกว่าเขาเป็นผู้ใดดอก
นี่เบอร์แก
เขาจับเทละ8คู่พุ่นน่ะ
อืม
โอ้จับหลายปานมันสิพลาดจักเที่ยวอยู่บ่ ปู่ก็เว้าน่ะก็บอกในใจนี่ล่ะว่าเขาจับเทละ8คู่
ว่า นี่เบอร์แกก็ มันอยู่กับว่าทางคนตก
หกเจ็ด
เด่น
เด่น
อ๋อ
6 7 0 7
เด่น
เอ้ยเอาเบอร์ให้แล้ว
07 67
6 9
บ้านไป
แล้วก็ 69
บ้านทำ
เขียนให้3หาง
สำหรับน้อยพิเศษด้วยพี่น้อง
น้อยพิเศษ
รอบที่แหละ
ครับผมเนาะ
บัดนี้ ก็เป็นน้อยปกตินะบัดนี้เนาะ
รอบนี้นี่เนี่ย
ครับผม
เรียกปกติ
มาเป็นไง
บ่ได้ได้บ่ได้ให้มันแตกตูเนี่ย
ครับผม
ปกติเนี่ย
พยายามเบิ่งกันเด้อ FC เอ้ยมันเด็กเขาจังสิเป็นตะเบิ่งอยู่เด้ มีเกียบผู้เดียวนี่ล่ะเฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้ กับปู่นี่ล่ะผู้อื่นเขาเจ้าว่าท่านจะมาจับดอกฮานอย เห็นเจ้าอื่นอยู่แต่ว่าสำนักใหญ่ๆอยู่นี่บ่ค่อยท่านค่อยมาเข้ามา มีแต่ลาวเข้ามาหลายเจ้าแล้วล่ะ ปู่ก็พาหมู่จับหมู่ก็จับนำก้นแหม ลาวแหม
<laughs> อืม
ทั้งอาจารย์สำนักใหญ่ๆก็จับนำก้นกันแล้วเดี๋ยวนี้ ไปนำกันแล้วเด้อ มานี่ก็
ไม่เอา
ปกติ
ครับผม
ปกติ
อันนี้ก็อันนี้ จับคู่
ค่ะ จับคู่
3 4 3 4
นี่ตู่กับมีทีวี ตัวนี้ใส่2,000
4 5
ไปโรงพยาบาลมา
สี่ห้าสี่มา
พ่อยัง
4 5
เจ็ด
ว่าท่านได้
ห้า
ขาย
รอบนี้มีหลายคู่อยู่
โอ้มันเกิด เยอะ เยอะเยอะหน่อย ก็ซึ่ง
2 3เมื่อคืนนี้ว่าแตกเนาะนั่งเก็บเนาะ
นะ
ใส่
<laughs> แต่ก็มันแตกดีที่ปกติมันแตกดูก็หมู่เมื่อคืนนี้บ่มีฮอดเลข
ค่ะ
บ่มีฮอดเลขวิ่งจะเตียแตก
เมื่อแรงนี่เลย
มันแตกก้อนหมู่แรงมื้อแรงนี่นะระวังมื้อแรงนี่ตัวเน้นๆเอาให้จังๆโลด
ที่ 11นี่เลยปู่ 45จะมาอีก
สี่
34
วันนี้ก็
45 75
บ่ต่อความวันนี้คำบอก
8
ว่าบ่ต่อความ
8 5
เอา 160ก็160เลย
78 78 85
อืม
มันเที่ยววนเวียนอยู่นี่เด็กมันออกมาแต่ตัว
อืม
ซุ่ม มันหนีจับหนีบ่ได้ เด็กมันอยู่แต่นี่อยู่ตลอด วิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ให้แหลกข้าวนะสองเดียว เมื่อตัวลงหลองกลางนี่ เอาลูกจากลงยาโคตรไปใหญ่ไร
วิ่ง ห้า
หนึ่งห้า
ล่องเจ็ด
อืม
หาล่องเจ็ด
ครับผม เอา
ตัวเน้น
อันนี้เป็นรอบปกติได้อพี่น้องเด้อ
ปกติตัวเน้น
เน้น45
สี่ห้า
45 78
แล้วก็78
นี่ในสองตัว
อืม
อันนี้ตัวบนเล่นให้สาม
ครับผม
เอาดีๆเด้อแตกแน่นอน
อืม
ไม่ค่อยพลาดดอกการันตี
<laughs> อ่า
ได้คักอยู่ เนาะนั่งเก็บเนาะ
เอา
จ้ะ
บัดใดกับบัดนั้นยังเป็นของเฮาโลด เอาแต่ผู้
อื
FC เอาดีๆ
ม
ตัวใดก็บ่ค่อยทันพลาดจักเที่ยดอก
อืม
บ่ได้เมียแต่โตจักบ่ได้เมียมือปอจักเที่ยนะคันแม่นไปหาปลานะเจ็บเนาะ
อื
จ้ะ
วิ อันเลขอันฮานอยนี่
ม อ่ะถือว่าเดินดีอยู่ครับ
อ่าหน่อย
เดิน
เนาะ
อืม
ดีอยู่
เดินดีเข้าตลอด
เดินดีเดินดี
เรียกว่าเขาตลอดเดินดี
เด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญก็คือ
บางที่ถ้าแตก
หน่อยชุดพร้อม
ถ้าแตกบางทีก็แตกตรงเลยนะ
นะ ตรงๆส่วนมากตรงๆเนาะ
แอน
ตัวเน้นแหละสำคัญเลยพี่น้อง
ค่ะแล้วก็เลขวิ่งก็สำคัญ
นะ
VIP
VIP เอารอบสุดท้าย
เอา แบบรอบ
คันบ่เสียก็เปิดเบิ่งตลอดซุมื้อโลดว่ามันแตกบ่
ครับผม
อืม
แตกไผมัก
ติดตามไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ตามไปเรื่อย
แต่ว่ามีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาถึกด้วยน้ำปูอยู่เด้อ 20 บาทว่าซั่นเออคือ
ๆอืม
อืม
ซื้อหน่อยแต่ว่ามื้อก่อนนี่เที่ยวก่อนนั่นแหม
อืม
20 บาท
ถึกน้ำปูอยู่เด้อปู20 บาทว่าซั่นว่าคือซื้อหน่อยแท้เนาะบัด
เรากำลังดูอยู่
อืม
เขากำลังเบิ่งเนาะเริ่มแรกเนาะ
FC กำลังพิจารณาอยู่
พิจารณาอยู่ถูก
เออ
อยู่ดิหนูถูกอยู่ปู20 บาทว่าซั่น
อืม
คือเอาหน่อยแต่เนาะนางเอ้ยเดี๋ยวบอกเอาจับกู36เล่า
<laughs>
จังโทรมาเอาก็ได้เนาะ
ครับผม
จ้ะ
จังโทรมาเอา
เดี๋ยวลงก่อนแล้วสิลืม
บ่แม่นของปลอมเด้อบอก FC ไปเด้อ
อืม FC สิลืม
เมื่อวานก็เหยียบนั่งเกียบบ่ปล่อยให้ปู่บ่
FC สิลืมแต่มาเอง
อืม
ท่วงไป
อืม
เอ้าบ่ทันปล่อยติปู่ผมว่าเอาบ่ทันปล่อยตัวบ่เห็นซั่นเนาะคันปล่อยออกมารูดเก่าบ่ได้อยู่เด้เนาะ
<laughs>
จ้ะ
ได้ทั้งล่างทั้งบนมารูดเก่าแม่
อืม
อืม
ถือว่าผ่านสุดๆเนี่ยนะเลขวิ่ง7 8 8 7 8 9อันมื้อนี้ถ้าออกมาก็มันก็นั่งเขียนได้โลดดอกมันหามันเบิ่งบ่ยากมันมีทางไปทางมาโลด
อื ม
มันเป็นเลขสูตรเนาะมันบ่นอนฝันเนาะแล้วกัน
ครับผมเป็นเลขสูตรเป็นเลขคำนวณ
แต่ว่าเลขคำนวณนี่มันต้องมีหลายตัวบ่คือเลขฝันมันเลขฝันมันก็มาตัวเดียวโลดแม่นบ่
ครับผม
เลข คำนวณนี่มันก็
คำนวณปูกับแม่นอยู่ของปู
มันเป็นเลขคำนวณ
ฮานอยก็เข้าดีอยู่เดินดีอยู่ติดตามไว้ได้พี่น้อง FC เด้อไล่วัน
2
สำหรับสิลงให้ซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ให้พลาดเนาะผู้ใดติดตาม ฮานอยลาวเนาะ ก็
ว่ามันดีก็หุ้นพุ่นแหล้วมันเข้าก็หุ้นพุ่นแม่หุ้นก็ยังหลุดอยู่
เบิ่ง กดติดตามไว้พี่น้อง
แต่ก่อนมันเป็นจังซี่ตั้งแต่บ่ทันบวชไปอยู่ภูเก็ตเฮ็ด เลขหุ้นแม่เกียบ
อืม
มันก็ออกดีดีคนก็ไปทั้งทำงานทั้งคุมงานแม่นบ่ เลขหุ้นมื้อละ2เที่ยวได้แม่นบ่ล่ะเฮ็ดให้เขาเจ้า คนภูเก็ต มาไกลแต่เด้คนภูเก็ตมา คุมงานอยู่ก็เอิ้นลงมาดิ ก็เจ้าไป ตัวเน้นก็
เน้น
36
รอบVP ได้พี่น้อง
VIP
เน้น36ครับ
3682
แล้วก็82
ตัวร่องกะ67 70วิ่ง
เมื่อคืนนี้แตกที่ VIP เมื่อคืนนี้
วิ่ง 8
แตก
ร่อง2 เมื่อคืนนี่แตกอยู่นี่ละอันหนึ่งกับทั้งเพิ่งนี่กับ
อ่า
ครับผม
พิเศษ อยู่กลางว่าแตกปกติว่าแตก แตกได้แตกดีก้อนหมู่เหยียบทุกรอบแล้วบัด
ถือว่าได้กำไรแล้วเนาะเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ถือว่าบ่แตก นี่ละมีแค่นี้ละ
เอา
ครบกันแล้ว
ครบแล้วพี่น้อง FC
ครบแล้วครบแล้วอีกที่ เบิ่ง
เอาครับผมเนาะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ปล่อยให้เขาเจ้าเบิ่งไว้ๆได้เจ็บไว้อย่าไปขังไว้เด้อ
คือ มี
ปล่อยมันแต่เดี๋ยวนี้รถ
น่าจะปล่อยแล้วนี่ค่ะปู
ว่างแล้วปล่อย เขาเจ้าเห็นลาบัด
ด่วนด่วนเลย
เออ
เลขสิออกแล้วเฮาจังเห็นเขาเจ้าจังเห็น
จ้ะ
เอาข้างน้อยมี3รอบเด้อพี่น้องเด้อมักรอบใดจัดรอบนั้นพี่น้อง
เปิด
ค่ะ
เนาะ
แต่เห็นได้ซื้อพระท่านก็ ให้กันบ่นึงจึงเกิดซุ่มกดมือเป็นวัดอยู่
ที่แน่ๆก็คือ ตัวเน้นตัวใดปูก็ขีดเส้นใต้ให้แล้ว
อ่า
ตามขีดเส้นใต้นั่นล่ะ
เนาะ บ่มีผิดหวังพี่น้อง
มันเขียวแดงไม่ผิดหวัง
เนาะสำหรับแนวทางอ่ะ
ตัวเน้นขีด2ขีด
ครับผม
ตัวบ่เน้นขีดอันเดียว
เอา
ตัวกันบ่ขีด
ง่ายๆง่ายๆ
ง่าย
ง่ายๆ
กระชับ
ไม่ต้องคิดเยอะนะสำหรับแนวทางฮานอยเพราะว่าปู
บ่ต้องคิดเยอะครับผมเนาะ
คัดสรรให้แล้ว
มัก เนาะพี่น้องขั้นมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขั้นบ่มักก็ผ่านไปสำหรับแนวทาง
โอ้ขันมือหนักๆ ได้เงินหลายดิมัน
จ้า
นะครับเนาะสำหรับ
ขึ้นหาเกียบเนาะมันแจก
อืม
แนวทาง
ครับคน
ฮานอยประจำวันที่11นะครับเนาะขอให้มีโชคมีชัยไปด้วยกัน
แม่นค่ะปู ค่ะ แรกนี่ จ้า
นะครับขอให้มีโชคมีชัยไปด้วยกัน
พวกแม่ค้าตลาดก็เจ้าซื้อ
อืม
สวัสดีคร
อย่างละ 10 บาท5
ับ
บาท